สวัสดีครับก็มาอยู่เกม Roblox Map Skibidi Toilet Battle นะครับ ผมท็อปช็อตแห่ง Channel G ทู G Gaming TV ก็จะพามาดูอัปเดตใหม่เวอร์ชัน ศูนย์จุดห้าจุดสองสอง นะครับ พร้อมกับที่มาตัวใหม่ก็คือ Speaker Woman สองจุดศูนย์ แล้วก็กิจกรรม Titan Drillman สีแดงแรงฤทธิ์กำลังจะมานะครับไป่ะไปกันเลยครับ map นี้นะครับเป็น map แนว Skibidi Toilet ที่แบบสมจริงสมจังได้ลิขสิทธิ์ถูกต้องนะครับป่ะก่อนอื่นที่จะพาไปดูรายละเอียดการอัปเดตนะครับ ผมก็จะพามาเติมโค้ดก่อนนะครับเห็นไหมโค้ดเขาก็คือ Speaker Woman สองจุดศูนย์ นะครับ วิธีเติมโค้ดกด shop ทางด้านซ้าย แล้วก็เลื่อนลงมากดที่โค้ดนะครับ S P ลืมดูนะครับ S P E A K Speaker Woman สองจุดศูนย์ เมื่อกดเติมปุ๊บ ได้ สามพัน ชัวร์ครับ สามพัน จริงปะ สามพัน จริงด้วยอ่าแล้วโค้ดต่อไปนะครับก็คือ Speaker ธรรมดานะครับ S P E A K E R ครับ แล้วก็กดเติมเลยครับปุ๊บ ได้ สองพัน นะครับ โค้ดที่ให้มาเนี่ย ก็จะได้ทั้งหมด ห้าพัน เพชรนะครับมา ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าวิธีหา unit ตัวระดับ Legendary เห็นว่าโหดนะครับ โหดยังไง มี skill heal เลือดด้วยก็คือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูก่อน นี่ไหนล่ะ นี่ครับ คือ Speaker Woman สองจุดศูนย์ นางโหดนะ เวลานางฟันไปเรื่อยครับ จะมีการเด้งเลือดด้วย ป้าไปกันเลย เอ้ย ก่อนที่จะไป มีการปรับเปลี่ยนเห็นรูปหัวใจตรงนี้ไหมครับ มีการปรับเปลี่ยนให้เล่นง่ายมากขึ้น มันก็คือเลือกตัวเวลาที่เราเล่นในด่าน mission นั่นเองนะครับ หรือเราจะเลือกตัวแหละว่าจะเอาตัวไหนลงก่อนหรือลงหลังก็ได้นะครับ คราวนี้ผมจะพาไปดูเลยว่าถ้าเล่นในด่านปกติ แล้วไม่กดรูปหัวใจมันจะเป็นยังไง มา มาดูว่าอัปเดตที่ปรับเปลี่ยนล่าสุดนั้นเป็นยังไงนะครับ ให้เรากด unit ของเราก่อน แล้วมาดูนะครับ เห็นรูปหัวใจตรงนี้ไหม เวลาเราเล่นในด่าน mission นะครับ เราจะต้องกดรูปหัวใจ เอา unit ที่โหดที่สุดเรียงลำดับก่อนนะครับ ถ้าไม่เรียงลำดับมันจะเป็นยังไง มาไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบในด่าน เจ็ดสิบหก นะ ตอนนี้ผมไม่ได้กดรูปหัวใจอะไรเลย แล้วก็ไปดูกันครับ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง ตอนแรกที่ผมแบบกดเข้า map มาแบบกด restart คอมนะครับ แล้วก็กดแบบจะมาปล่อยฟาร์มนะ ปรากฏว่า มันไม่สร้าง unit auto เหมือนเวอร์ชั่นก่อน มันสร้าง unit ที่คอยดูนะครับ ผมกด auto นะอย่างปกติใช่ไหมเวลาผมจะฟาร์มใช่ไหมครับ ในด่าน mission นะ ผมก็จะกดตรงนี้ครับวน loop หนึ่งทีแล้วก็กด auto ครับ แต่เมื่อผมกดตอนเช้าฮะทำไมเป็นตัวอย่างนี้ oh my god โอ้แล้วมันจะสู้ยังไงอู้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 ดูพลังเขา <laughs> ไม่ต้องตกใจ เอ้ยตกใจ เขาปรับเปลี่ยนอัปเดตให้สามารถเลือก unit ได้แล้วนะครับ ซึ่งแต่ก่อนเขาก็ปรับแล้วนี่ แล้วทำไมปรับเป็นเหมือน <laughs> ไม่ให้เลือกได้มา วิธีปรับง่ายมากครับ เดี๋ยวผมจะสอนเลย เราจะต้องเลือก unit ที่โหดที่สุดที่เรามีก่อนนะครับ อย่างตอนนี้ผมโหดสุดก็คือ Titan ที วี Man เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ผมกดรูปหัวใจก่อนนะ กดปุ๊บ เห็นไหม หลังจากเข็มเข็มการ์ดตัวละครนี้ปรากฏ เข็มเข็ม หลังจากเข็มเข็มเข็มการ์ด เอาง่ายๆเลย กดรูปหัวใจตรงนี้ปั๊บใช่ไหมครับ มันจะเรียงให้เอาตัวนี้ก่อน อ่า ผมจะกดอย่างนี้นะ อ่า แล้วก็ Titan Cameraman ครับ เป็นตัวที่สองเลย อ่า แล้วก็เออ อันนี้มันหยุดเวลาพวกเดียวกัน จะเอาดีไหม อ่ะ มันเท่ ในคลิปนี้ผมเอาตัวนี้แล้วกัน ผมจะไม่เอา Titan Speakerman เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะ เพราะว่า ตัวนี้มันเท่สุด เอาตัวนี้ประกอบคลิปก่อนนะครับ มา เป็นตัวที่สามนะครับ แค่นี้แหละ ใช้พลังงาน เก้าสิบ ละ คราวนี้มาดูกันนะครับว่ามันจะสร้างตัวกิกกี้มาให้ผมอีกไหม หลังจากที่ผมหัวร้อนมากในตอนเช้า เอ๊ะ มัน bug หรือเปล่า แล้วผมก็ไปคอมเมนต์ในช่องของผู้พัฒนา bug critical ใครอยากเห็นผมไปดูได้เลยครับ <laughs> ผมก็เพิ่งรู้ อ๋อ มันไม่ได้ bug หรอก ผมไม่ได้เช็คดูว่าเขาปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ มา มาดูกัน กดที่ mission เจ็ดสิบหก นะครับ แล้วกด start เมื่อผมกด start แล้ว เอ๊ะ ทำไมเสียงเพลงไม่มี ลืมไปผมปิด เดี๋ยวขอเปิดก่อน เอ๊ะ มัน lag ๆนะนี่ ใช่เลย เหมือนที่ฝรั่งเขาว่าจริงๆ พอดีผมไปเช็ค Discord นะครับว่า เป็นยังไงการอัปเดตครั้งนี้เห็นเขาว่ามี lag นิดนึงนะ ไม่นิดเลย บางทีก็กระตุกนะครับ ใช่จริงๆด้วยเหมือนอัปโหลดช้านะ มา มาดูกัน เดี๋ยวผมเปิดเพลงก่อน เอาผมปิดไว้นี่ ทีบีดอมดีฟดีฟแล้วคราวนี้ดูซิว่ามันจะเรียง สาม ตัวให้ไหม ผมกดรูปหัวใจทั้ง สาม ตัวก็คือ Titan ที วี Man Titan Cameraman และ Titan Clockman ทั้ง สาม ตัวเป็นทั้งเวอร์ชั่นไม่ใช่เป็นทั้งดิเป็นเวอร์ชั่น สองจุดศูนย์ ทั้ง สาม ตัวนะครับ คราวนี้ผมก็กดวน loop หนึ่งที่ แล้วก็กด Start นะครับ Start ของผมคือจะกด auto นะปึ๊บ เริ่มแล้วเอ้ย เออ เห็นไหม นี่เรียบร้อยครับ มันก็ตี auto ให้เรียบร้อยแล้วครับ คราวนี้ถ้าเราจะปล่อยฟาร์ม mission ไม่ให้โดนถีบออกจากระบบ Roblox เราจะต้องใช้โปรแกรม auto click ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้มันโดน ไม่ให้ตัวเรานะหรือ ไอ ดี เราโดนถีบออกจาก Roblox นะครับ เป็นไงกันบ้าง นี่แหละครับ ระบบที่มีการปรับเปลี่ยนใหม่เข้ามานะครับ ก็จะประมาณนี้แหละ ดังนั้นใครที่แบบงงงวยตรงจุดนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ให้ ปรับเปลี่ยนเป็นวิธีแบบนี้แหละ โดยการกดรูปหัวใจนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูอัปเดตตัวละคร unit ระดับ legend ว่าโหดไหมไปกันเลยครับ ต่อไปนะครับผมก็จะมารีวิว Speakerman Woman สองจุดศูนย์ ว่ามี skill อะไรบ้าง ถ้าตีเป็นยังไง เท่ไหม โหดไหม มา มาดูเลยครับ ผมจะทดสอบโดยที่เอานางไปปะทะกับ Last Speakerman นะครับ เนื่องจากเลือดใกล้เคียงกันเลเวล หนึ่งร้อย เท่ากัน มา มาดูเลย Last Speakerman เวอร์ชันอันไหนนี่ เวอร์ชันปักดาบที่หัวใจปักมีด <laughs> แล้วก็ Speaker Woman สองจุดศูนย์ นะครับ ไหนล่ะ ดาบคู่ เออ เออ โอ้โห ต้องเลื่อน ลืมกดหัวใจด้วย มาครับ มา เห็นไหม นี่ มาแล้วครับ มา คอยดูนะ Start อึ๊บ ฟันหนึ่งที โอ้โห เดี๋ยว ผมต้องดูมุมนี้ก่อน อ่า คอยดู skill นาครับ นี่ เริ่มแรกก็พุ่งไปฟันนะครับ ฟันเรื่อยๆ จากนั้นคอยดูนะครับ ฟัน เออ โดน skill ปากเหม็นไปหนึ่งดอก อะไรต่อ นี่ ทีเด็ดของเขาตรงนี้ครับ เลือด เด้งเลือดครับ โอ้โห เลือดเต็มละ แล้วดู Last Speakerman เนี่ยครับ เลือดลดเป็นน้ำเลย <laughs> Speaker Woman ทีเด็ดของเขาคือมี skill เด้งเลือดให้ตัวเองนะครับ เห็นไหมโอ้โห เด้งละ เต็มแล้วครับ เห็นไหม ความโหดของนาง นี่แหละครับคือ skill ทีเด็ดของ Speaker Woman สองจุดศูนย์ ที่มาพร้อมกับอัปเดตใหม่ Titan Drillman สองจุดศูนย์ กำลังจะมานะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ